สวัสดีครับ ทริปพิเศษนี้จัดให้ไปเที่ยวกันจะพาท่านไป เมืองเบตง เมืองเล็กๆ ที่มากมายไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งอาหารและผู้คนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินชมของดีเมืองเบตงครับ เริ่มจากงานศิลปะที่กระจายอยู่ทั่วเมืองกว่า 30 กำแพง โดยศิลปินกว่า 40 ชีวิต ได้สร้างสรรค์ให้เมืองเบตง กลายเป็นเมืองแห่ง streetart เริ่มต้นกับรูปของพี่ตูนกับโครงการ9คนละ9จากเบตงถึงแม่สาย ระยะทาง 2,215 กิโลเมตรครับ จนกลายเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วครับ กว่า 40 ศิลปิน นำโดยพี่ป๊อกไพโรจน์กลุ่ม Atm Spray และศิลปินสายไฟอาร์ต มาร่วมบรรเลงให้เมืองเบตงพิเศษกว่าที่เคยเป็น บอกเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านศิลปะบนกำแพง ทั้งความเป็นมาและความเป็นเบตง นอกจากความสวยงามแล้ว ยังกลายเป็นกิมมิคให้นักท่องเที่ยวเดินตามหาภาพต่างๆ ไปทั่วเมืองเล็กๆ แห่งนี้ครับ เมืองที่เราเคยได้ยินแต่ข่าวความไม่ปลอดภัย แต่ถ้าได้ลองมาสัมผัสจริงๆแล้ว กลับเป็นเมืองที่สงบและปลอดภัยที่สุดเมืองหนึ่งเลยครับ ทั้งยังเป็นเมืองที่มีประวัติน่าสนใจ มีตู้ไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีแนวเฉลียงกันฝนเชื่อมต่อกัน ที่พัฒนามาจากอาเขตแบบชิโนโปรตุกีส มีโคมไฟแดงแบบจีน มีอาคารสีพาสเทล อีกหนึ่งไฮไลท์ของเบตง คืออุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ครับ อุโมงค์ที่เจาะลอดภูเขาแห่งแรกของเมืองไทย ที่มีความยาว 273 เมตรครับ อีกฝั่งของอุโมงค์จะเป็นสวนสาธารณะ ที่นี่เราจะได้พบกับ พี่ตูนครับ นอกจากนั้นยังมีรูปปั้นไก่เบตงครับ ไก่พันธุ์พื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดมาจากมณฑลกวางไสประเทศจีน และป้ายจำลองใต้สุดแดนสยาม และนี่คือของดีเมืองเบตงครับ ข้าวมันไก่เบตงครับ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่เลยครับ ชื่อร้านเจริญข้าวมันไก่ อยู่ด้านขวามือก่อนออกจากเมืองครับ ขายมากว่า 20 ปีแล้ว เฒ่าแก่บอกผมว่า หันมาใช้ไก่เบตงได้ 9 ปีแล้วครับ เรียกว่าเพิ่มคุณภาพ แต่ไม่เพิ่มราคาครับ ส่วนรสชาติน่ะเหรอ อร่อยจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยครับ และที่พลาดไม่ได้ อยู่ข้างๆร้านข้าวมันไก่นี่แหละครับ ร้านขนมสุมโน เปิดมากว่า 70 ปีแล้วครับ มีขนมพื้นเมืองให้เลือกหลากหลายมากครับ รวมถึงหมี่เบตงด้วยนะครับ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองเบตง ก็คือภาพนกแอ่นมากมาย เกาะเรียงรายอยู่บนสายไฟ ตรงวงเวียนหอนาฬิกาครับ ที่นี่เบตง